สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาเอาเข่าขึ้นเล้านะครับ เดี๋ยวจะพามานับเบิ่งว่าจะได้จักถุงนะครับ เดี๋ยวไปนับเบิ่งเลยพี่น้อง วันนี้เดี๋ยวสิมาบอกสูตรลับนำนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งได้ข้าวหลายปานนี้นะครับ สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม สามสิบสาม สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด สามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สอง สี่สิบสาม สี่สิบสาม นี่คือเกินเกินเป้าแล้วนะครับ ปกติเฮ็ดนา สิได้อยู่แค่สี่สิบถุงนะครับ บัดนี้ ทั้งนี้นะครับ นี่คือกำไรของปีนี้นะครับ พี่น้อง ที่ให้ใส่ถุงไว้ กับอยู่ในด่างอีกนะครับพูดครับอีกด่างหนึ่งพี่น้อง ด่างนี้ก็ประมาณ อยู่นี่ก็เกือบยี่แล้วครับ เกือบยี่แล้วด่างนั่นก็สิประมาณอีกยี่นะครับ เฮ็ดจังใดนะครับจังค่อยได้เข้าหลายปานนี้นะครับ ผมสิบอกสูตรลับ พี่น้อง <coughs> ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ บักทั่วนะครับ บักทั่วปอเทืองเฮานี่แหละพี่น้อง หลังจากที่ เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ไถกบต่อเฟี้ยงเลยพี่น้องแล้วก็เอาบักทั่วไปหว่านเลยนะครับ ปีแรกสิบ่ทันเห็นผลปานใดนะครับ ปีสองเนี่ย สิเริ่ม เห็นผลชัดเจนเลยนะครับ ว่า ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ จากที่เราเคยใส่นะครับเราก็บ่ได้ใส่แล้วบัดนี้ ก็สิลดน้อยลงกว่าเก่า นี่คือผลผลิตนะครับ หลังจากที่เราหว่านปุ๋ยปอเทือง จากคลิปเก่าๆที่พี่น้องเห็นที่ผมได้ไปหว่านให้เบิ่งนะครับ นี่คือสูตรลับนะครับ พี่น้องลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้มาให้ความรู้มาให้สูตรลับนะครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่ง ได้ผลบ่ได้ผลจั่งใดก็จังคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ มื้อนี้ขออนุญาตเอาเข้าขึ้นเล้าก่อนครับพี่น้องพูดเล้าข้างในนะครับ ในสวนนี่ป่าบักนาวนะครับ พี่น้อง อันนี้ คุณแม่นะครับ อันนั้นลุงนะครับ สามคนนี่แหละครับเฮ็ดงาน ภายในครอบครัวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปสั้นๆนะครับ มาบอกประโยชน์กับพี่กับน้องนะครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกคนครับผม โชคๆมันๆแล้วรวยๆกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับค่ำพอดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ลมหนาวกำลังมานะครับ